พื่อน ไปค่ะกลับบ้าน ให้ชมดอกไม้หน่อยนึง <gasps> ดอกไม้นะคะ นี่ถ่ายตรงนี้ เสียงห่านร้องเกลียวเลย ใครกวนห่านเนาะ บรรยากาศอึมครึมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูตัวแมลงเยอะมาก ยิบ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 ตัวแมลงนะคะ เหมือนแมงบี่บ้านเราอะ ไปค่ะไปค่ะ กลับบ้านกลับบ้าน เสียงห่านร้องระงมเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครทำอะไรลมแรงนะคะทุกคน ทำไมจักรยานอืดจังเลย หรือว่าลม ปั่นสวนลมหรือเปล่า ท้องฟ้าก็อึมครึมนะคะ แต่ฝนไม่ตกวันนี้ เวลาก็หมดไปอีกวันนะคะทุกคน โอ้ลมแรง สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เลิกงานแล้ว วันนี้ขึ้นช้าหน่อย โอ้เด็กมาตกปลาค่ะ น่าตกปลามาก แต่ต้องซื้อบัตรนะคะ ต้องเป็นสมาชิกตกปลา ยายส้มสวัสดีค่ะ เป็นยังไงแน่เสียใจน้ำเด้อค่ะ เสียใจ กับคุณพ่อจากไปน้ำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สาว ลมแรงท้องฟ้าอึมครึมค่ะ วันน้องเพิ่งมาขึ้นตรงนี้เองลมมันแรง โอ้ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดว่าสั่น เออ เห็นนะเอส มาแล้วนี่นกข่อย <laughs> เมื่อวานนี้ก็จอดให้ขนมปัง <laughs> วันนี้บินตาม <laughs> ดูค่ะธรรมชาติ อยากได้ไปลาบเนาะ เห็นนะเอใส่เสื้อโอ้ยลาย สุดยอดเลย เสื้อสวย วัวค่ะนอนเป็นฝูงเลยตรงโน้น คนก็มาส่องกล้องดู เพราะว่ามันสวยค่ะทุกคน ธรรมชาติ เสียงตัวอะไร เสียงตัวอะไรอ่ะ กลับบ้านค่ะยายส้มงานแล้ว อ๋อนายเอ๋หวัดดีค่ะ หวัดดีทั้งนายเอ๋ทั้ง คุณยายส้มเลยนะคะ กดไลค์ยัง เดี๋ยวตีมือหัก <laughs> ดีขึ้นค่ะดีขึ้นไปทำงานแล้วแล้วก็ แต่ยังไม่หายดี ยังไออยู่ พี่สุทานข้าวยังคะพี่สาว ยังไออยู่เป็นพักๆไอแบบน้าเอ๋อะน้าเอ๋ ไอแห้งไอแห้งเขาบอกว่า เขาบอกว่า อะไรนะ ปอดอักเสบ เขาบอกว่าปอดอักเสบ เสียง เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเอกถึงได้จอดรถฟังเนี่ย นะ มันอยู่ในดงเนี่ย เสือหรือเปล่า <laughs> เสือหรือเปล่า <laughs> กดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางโน้นนก น่ะห่าน ห่านบินน่ะ ขอบคุณค่ะน้าเอเช่นกันนะเป็นไงมั่งเป็นยังไงมั่ง เลิกยังเลิกสนิทยัง เสียงอะไรเสียงห่านเนี่ย ห่านมันร้อง แต่เมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่าเสียงอะไรโอ้โคโคก กลัวเป็นเสือก็เลยรีบปั่นจักรยานมา <laughs> เขาก็เอายาให้กิน ก็เอากินยา6 วัน แล้วก็ไปหาหมออีกหมอมาให้กิน หมอก็ยังบอกว่ายังไม่หายดีนะ แต่ยาไม่ต้องกินแล้วเพราะว่างั้น ก็ไม่ได้กินยาถึงทุกวันนี้ไม่ได้กินยาอะไรเลย แต่ถ้าปวดหัวก็กินแค่ยาแก้ปวดหัว กินข้าวเย็นยังคะ โอ้ยเห็นไปกินข้าวกับครอบครัว ดีใจแทน หลานๆมีความสุข น่ะเห็นไหมลมแรงมากเลยเข้าอุโมงค์ อุโมงค์ โอ้ยดีใจด้วยค่ะ จะหันมาอีกเด้อ หันมาไงเด้ ดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะ แล้วเป็นยังไงอาการไอดีขึ้นไหม บุหรี่เลย อะไรอะบุหรี่เลิกไม่ได้5-6 เดือนแล้ว เลิกได้5-6 เดือนแล้ว ทำไมว่าไม่ได้ ดูเห็ดค่ะแต่ไม่เอาไปกินนะ เห็ดเพิง แล้วจอด จักรยานดูแดดก็อยากจะออก บุหรี่เลิกไม่ได้5-6 เดือนแล้ว กินแล้วครับพี่นัน ครั้งแรกในชีวิตอะไรล่ะ ผมเลิกแล้วครับพี่นันบุหรี่ ก็ไม่ ดูดแล้วแล้วทำไมบอกว่า บุหรี่เลิกไม่ได้5-6 เดือนเลิกได้5-6 เดือนแล้วโอเค อ่านผิด ขอประทานอภัย ดีแล้วค่ะ ยังไออยู่ไหม ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ดีแล้วค่ะเพื่อสุขภาพเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อตัวเราเองนั่นแหละ สวัสดีค่ะเจตุ่มพารวย มันบ่ได้อยู่ในใจผมหรอกครับพี่นัน <laughs> ดีค่ะดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณเจตุ่มนะคะ ขอบคุณ นายเอนะคะ เห็นไปกินข้าวกับลูกกับเมียก็มีความสุขแทนแล้ว ลูกนี่คงยิ้มเป้ยเป้ยเนาะ ดีใจ คุณพ่อไปทานข้าวด้วย ดูท้องฟ้าครับ เป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยนี่หน้าร้อนเดนมาร์กนะคะทุกคน ค่ะ เมื่อกี้อ่านผิด ไปเดี๋ยวไปหานั่งที่นั่งคุยสัก5 นาทีก็จะลงละ เอา20 นาทีอีก เดี๋ยวจะลงละถึงบ้านละ เพราะว่ามันลมไง กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คิดฮอดหลายหลาย เราจะเลี้ยวต้องรอให้เด็กไปก่อน <laughs> ต้องรอให้เด็กเดินไปก่อน ดูค่ะดงนี้ น่านั่งมาก นี่นั่งตรงนี้ดีกว่า นี่ดูโต๊ะนั่ง จอด จักรยานนั่งคุย สัก 5-6 นาทีก็จะลงแล้วค่ะทุกคน อย่าเฮาเด้ออย่าเฮาเด้อ หมาในบ้านนั้นวิ่ง เห็นแล้วก็วิ่งมา จะเฮาเด้อ ชมดอกไม้ไหมคะ อ่ะนั่งคุยกับดอกไม้ก็ได้ งามบ่พี่น้อง พี่ไม้ลาย พี่ไม้สวัสดีค่ะงามบ่ นี่มันก็เริ่มร่วงโรยแล้วนะตุมๆออกมาก็ไม่เท่าไหร่แล้วนี่ ให้ชมดอกไม้ไปเที่ยวสนุกไหมคะพี่ไม้ งามงามงาม งามอีหลีค่ะรอบอพาร์ตเมนต์ มีทุกล็อกเด้อค่ะเพิ่นปลูกยังสิปลูกเป็นแถวปลูกทุกล็อกเลย อากาศดีไหมคะพี่ไม้ที่โน่นอากาศที่เดนมาร์กเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เมฆเยอะ แสงตะวันไม่โผล่เลย พี่สุเจตุ้มสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ออกไปกินข้าวกับลูก ลูกเขา จะซื้อรองเท้าให้ก็ เลยออกไปกินหนอ <laughs> ดีแล้วค่ะ ดีแล้วดีแล้ว ก็ลูกเราเมียเราเนาะครอบครัวเรา กินสตรอเบอรี่ไหมคะทุกคน คุณน่ะ พี่ โอ้ยตัวแมลงกินเอาไว้ให้ตัวแมลงกินเถอะ ลูกไม่พอไม่พอคำ <laughs> อันนี้ก็คนดูแลแถวนี้เขาเอามาปลูกนะคะ <laughs> เอามาปลูกนี่ก็ต้นเชอร์รี่แต่เป็นเชอร์รี่ดอกค่ะ สวัสดีค่ะคุณนัน สวัสดียามเย็นนะคะ ดูเขาไม่รักษา มาปิ้งย่างกันคนจังไรก็ทิ้งมั่ว อุ้ยขอโทษทีค่ะพูดคำไม่สุภาพ ลมแรงค่ะ ลมแรงมาก นั่งคุยสักหน่อยก่อนขึ้นบ้านค่ะทุกคน <laughs> แม่กาว <laughs> ยาเห็นทุกวันเลย โอ้ย <laughs> บอกว่า แม่กาวไม่ต้องการย่าหรอก <laughs> เออ จะไปจีบหนุ่มๆก็หนุ่มๆก็ไม่วิ่งตามสักคน ใช่ค่ะ เหนื่อยค่ะพี่ไมค์อากาศมันเหนื่อยอากาศด้วยพี่ไมค์ เมื่อวานนี้ก็เลิกเร็วติดฝนเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาได้ ขนาดนั้นออกมาก็ยังฝนยังไม่หายนะคะ แล้วพี่ไมค์กลับจากเที่ยวยังคะ หรือว่าไปแค่วันเดียว ก็กลับ แม่กาวก็หวัดดีพี่สุนนะคะ คุณน่านก็หวัดดี ขึ้นไม้ลายหวัดดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปนานขึ้นบ้านดีกว่า ไปแม่กาว วันเดียวฝนตก <laughs> ลูกบอกว่าถ้าอะไร ถ้าอะไร <laughs> ถ้ามีเมียคนเดียว <laughs> โอ้ยเนาะข่อยนี่ก็ได้ <laughs> แซวไปเรื่อยเด้อดิ ไปจูงไปแค่นี้เอง ขี้เกียจนั่งละ นี่ไม่รู้ว่าลูกอะไรเหมือนลูกไอ้นั่นอะ เหมือนลูกที่เราเล่นกันที่บ้านอะใครเคยเล่นมั่งที่ใช้ท่อ เขาเรียกอะไรอะ ท่อนเขาป้องลำป้อง ไม้ลวกอะที่มันเป็นรูเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ ทำเหมือนตะเกียบอันนึงแล้วก็เอาแทงเขาเรียกอะไรโป๊ะเหรอ แล้วก็เอาลูกอันนี้ใส่แล้วก็ยิงมันก็จะแดงเปาะ ไม่รู้ว่าลูกอะไรแต่กินไม่ได้เด้อ กินได้ก็ดีดิดู มันสวยอะ ดกมากเลย กินได้ไหมแม่กาว สวย ไป สีเหลืองก็สวย ค่อยเอิ้นดอกทองอุไรแต่มันไม่ใช่ทองอุไรแบบบ้านเราเด้อพี่น้อง แต่มันสวยมันเหลือง ไปค่ะ บ้านเราอยู่แค่นี้เอง ทุกคนทานข้าวเย็นกันยังคะ ทุกคนทานข้าวเย็นยัง ถ้าออกไปกินข้าวกับครอบครัวจะซื้อ รองเท้าให้ โอ้ย เห็นแก่รองเท้าตินี่ <laughs> โอ้ยเนาะ เห็นแก่รองเท้าตัวนี้ โอ้ยอาเฮาก็คิด ก็ดีใจ คิดว่า ไปเพราะว่า อยากไป เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง
Det er også
ตัวเล็กมาหรือเปล่า เออค่ะ มีทุกที่ดอกไม้ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะแม่กาว พี่ไม้ คุณนั่น น้าเอ๋ยายส้ม พี่สุ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจ๊ตุ่มด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. See you. Bye bye ไปแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะพี่สาวเช่นกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ น้องขึ้นไปนี้ก็จะไปทำกินแล้วก็ จะได้วิ่งค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน